สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy Creation ค่ะ วันนี้นะคะพี่มารีวิว นี่ค่ะ โฟมปั้นได้นะคะ จะแปะเป็นรูป snowman ค่ะ มีหลายลายด้วยนะคะ แต่วันนี้ของเฟิร์นเป็นลาย snowman ค่ะ มาแกะกันเลยค่ะ แกะง่ายมาก ว้าว นี่ก็คือตัวถาดนะคะ ข้างหลังนี้เป็นเส้นๆนะคะเอาไว้ตัดขอบค่ะเขาบอกอุปกรณ์ชิ้นต่อไป เป็นกระดาษแข็งนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพวก หน้าตาแล้วก็มีที่รองนะคะ พวกแขนอะไรแบบนี้ค่ะ ของตกแต่งนะคะ ก็มีที่ตั้งด้วยค่ะ ของชิ้นต่อไป เป็นโฟมปั้นได้สีต่างๆหมดแล้ว โฟมปั้นได้ทั้งหมด4สีนะคะ มีสีขาวเป็นโฟมเม็ดเล็กมากเลยนะคะเนี่ย สีเหลือง สีชมพูแล้วก็สีเขียวค่ะ นี่นะคะ เรามาทำอะไรก่อนดี ประกอบร่างอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาออกมาก่อนค่ะ นี่ฐานรองเสร็จแล้ว ตั้งไว้ก่อนก็ต้องหาอะไรมาลองด้วยนะคะ แล้วก็แกะเลย บีบออกมาทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วมันก็จะปั้นได้นะคะ แต่อาจจะติดมือนิดหน่อยไม่เป็นไรล้างได้ ขั้นตอนต่อไปเราจะตัดเส้นด้วยสีเส้นสีแดงๆที่เขามีมาให้นะคะ เรามาตัดกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะถึงขั้นตอนประดับตกแต่งแล้วค่ะ นี่นะคะทำเสร็จแล้วก็จะเป็นรูป snowman แบบนี้นะคะ จะนูนๆขึ้นมาค่ะ แล้วก็เป็นเม็ดๆน่ารักมากเลยค่ะ เราจะวางบน ที่วางของมันเลยนะคะฐานสลีวการ์ด snowman นะคะ น่ารักมากเลย วางคู่กับเครื่องบิน <laughs> น่ารักมากเลย สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นและเจ้า snowman ขอลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม Facebook Pink Fairy TV กดติดตาม Instagram Pink Fairy TV ด้วยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ